สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อซันโยนะครับรุ่น PLC XW นะครับ PLC XW300 นะครับนี่คือ Sanyo Projector นะครับรุ่น PLC XW300 นะครับตัวนี้มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมี เป็นช่องต่อสัญญาณจากคอมพิวเตอร์นะครับ VGA มาเข้าตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ ต่อออกได้นะครับ ต่อออกจอได้นะครับ ไป เข้าได้ออกได้อันนี้ออกนะครับ อันนี้เข้าแล้วก็สัญญาณวิดีโอสีเหลืองๆนะครับ AV Video In นะครับ ถ้าเราต่อจากเครื่อง เล่น DVD หรือกล่องดิจิตอลนะครับ มาเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณ Audio out นะครับ อันนี้ Audio in นะครับนำสัญญาณเสียงเข้านั่นเองนะครับ นี่คือช่องต่อทางด้านหลังนะครับ นี่คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อซันโยนะครับรุ่น PLC XW300 นะครับคุณผู้ชมครับนี่มีชื่อรุ่นบอกข้างๆอยู่เลยนะครับนี่ครับ PLC XW300 นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ความสว่างนะครับ 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สว่างจ้าทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ ทดสอบให้ทุกท่านนะครับ รับชมรับฟังกันนะครับ ผมต่อใช้สัญญาณจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ผมต่อนี่ครับ แล้วก็ต่อจากโน้ตบุ๊กมานะครับ ด้วยสายนี้แหละครับ แล้วก็นำสายสัญญาณภาพนะครับ มาต่อเข้าตรงนี้นะครับ ช่องสี นี่แหละครับ ช่องสีเขียวๆตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต่อแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับต่อเข้าแล้วนะครับ หลังจากต่อเข้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณภาพนะครับ สัญญาณภาพจากโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วลำโพงนะครับ ผมใช้ลำโพงเล็ก ๆ ตรงโน้นนะครับลำโพงเล็ก ๆ นะครับ ก็ ต่อสายลำโพงแล้วก็ลากสายมาได้เลยนะครับ นี่ครับลากมาเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับถอดออกได้เลย แล้วก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ หลังจากที่นั่นก็มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับนี่เสียบเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้สัญญาณเสียงนะครับ สัญญาณเสียงจากโน้ตบุ๊กมันก็จะไปโน่นนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเปิดไฟอยู่นะครับ นี่เปิดไฟนะครับ แล้วก็ ใช้กำแพงนี่แหละครับ เป็นจอนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวแนะนำก่อนนะครับ บางท่านเคยมีลูกค้าเคยซื้อโปรเจคเตอร์จากผมไปนะครับ ว่าทำไมมันไม่ชัดเลยนะครับ ลูกค้าบอก คือลูกค้าบางท่านเขาก็ยังไม่รู้จักการปรับโฟกัสนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าซูมแล้วก็คำว่าโฟกัสซูมก็หมายคำว่าตรงนี้แหละครับซูมน้อยใหญ่ก็คือตรงนี้เลย เอาภาพกว้างภาพใหญ่ก็ตรงนี้ แล้วก็โฟกัสก็ตัวข้างหน้าเลยนะครับ ปรับให้มันแสงสว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเปิดเครื่องกดตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ครับไฟจากสีแดงก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วหน้าจอดูนะครับคุณผู้ชมผมเปิดไฟเลยนะครับ ตอนนี้ ผมเปิดไฟแล้วก็ทำการฉายนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมันก็จะมีตัวเลขนับมาเห็นไหมครับนี่ครับ มันก็จะมีตัวเลขมานะครับนับมา เห็นไหมครับมันก็จะเบลอๆนะครับไม่ชัดเห็นไหมครับไม่ชัดเลยเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมาปรับโฟกัสตรงนี้นะครับนี่ครับโฟกัสตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับตรงนี้นะครับโฟกัสก็คือตรงนี้อันนี้ซูม อันตัวข้างหน้าเป็นเฟืองจักรนี่คือปรับให้มันคมชัดขึ้นนะครับโฟกัสผมจะโฟกัสนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ปุ่มนี้นะครับก็คือเอาจอใหญ่เล็กนี่ครับเห็นไหมครับมันเป็นเล็กๆเอาเราเอาใหญ่ขึ้นมาก็ตรงนี้นะครับแล้วก็โฟกัสให้มันชัดก็คือตรงนี้ผมจะทำการโฟกัสนะครับนี่เปิดไฟ สู้แสงได้ดีทีเดียวนะครับผมเปิดไฟนะครับปึ๊บเดี๋ยวผมก็จะปรับนะครับ ปรับไฟปรับให้มันคมชัดเห็นไหมครับนี่ครับมันก็จะสว่างแล้วมันก็จะคมชัดขึ้นนะครับเห็นไหมครับตัวเลขตัวหนังสือก็จะเริ่มมองเห็นนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับคมชัดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวเดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟก่อน แล้วผมก็ปิดไฟเรียบร้อยนะครับดูความสว่างดูความคมชัดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่หน้าจอคอมพิวเตอร์ผมนะครับก็นำสัญญาณมาเข้าที่โปรเจคเตอร์แล้วก็ออกที่จอนะครับคุณผู้ชมดู ความสว่างดูความคมชัดนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเห็นไหมครับ ดูสิครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับปรับตรงนี้นะครับปรับโฟกัสหมุนซ้ายหมุนขวานะครับสมมุติว่าเราหมุนนี่ครับเห็นไหมครับเบลอเลยนะครับไม่ชัดเลย ตัวหนังสืออ่านไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นเราค่อยๆหมุนปรับตรงนี้นะครับหมุนไปหมุนซ้ายหมุนขวานี่แหละครับดูนะครับ ผมจะค่อยๆปรับให้ตัวเลขมันเด่นชัดนะครับ นี่มันเด่นชัดแล้วมันจะเบลอๆนี่ชัดๆแล้ว ปึ๊บเดี๋ยวนะครับเอาให้ชัดที่สุดเลย นี่นะครับชัดแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับตัวหนังสือเราก็จะเริ่มอ่านออกได้นะครับ ถ้ามันชัด เราปรับให้ชัดที่สุดตามสายตาใครมัน ตามสายตาผมก็จะเอาให้มันชัดที่สุดนะครับ นี่ครับนี่ก็ชัดที่สุดแล้วเดี๋ยวซูมมาให้ดู นะครับผมซูมมาให้ดูนี่ครับเราสามารถอ่านตัวหนังสือออกเลยนะครับนี่ครับผมซูมมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับเอาละครับทีนี้ผมจะทำการเปิดเพลงหรือเปิดคลิปนะครับจากตรงนี้ดูครับแสงนะครับแสงอยู่ที่ 3,000 ลูเมนนะครับตัวนี้คมชัดทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดคลิปอีกนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับว่า ดูกันนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูความสว่างของคลิปนะ ของหน้าจอนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมปรับมาคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับแป๊บนึง นี่นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เปิดเพลงนะครับคุณผู้ชมครับก็มาที่ไหนครับซอง Song แล้วก็ Thai song เอาเพลงน้องหนูคนเดิมนี่แหละครับสาวอีสานรอรักมาเพลงเมื่อคืนนี้แหละเพลงเดิมที่เปิดเมื่อคืนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ มากันเลยนะครับ มาแล้วครับนี่แหละครับคลิปเดิมเมื่อคืนนี้นะครับ มาดูกันนะครับแสงสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ แสง3ลูเมนนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อสักครู่นี้เสียบผิดข้างนะครับสายนี้มาแล้วเสียงมาแล้ว นี่ครับ ดูแสงสว่างนะครับดูความสว่างนะครับ 3,000 ลูเมนนะครับ ชัดเจนทีเดียวนะครับนี่พัดลมเห็นไหมครับอยู่ใกล้ๆ เสียงชัดดีทีเดียวนะครับ
เป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดู
นี่ครับ สวยมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเอาไปร้องคาราโอเกะหรือไปดูหนังนี่สุดยอดนะครับ
คนเดียวที่น้องมีอยู่ ก็อยู่ในใจแล้ว
นี่ครับเสียงสุดยอดเลยนะครับ
ว่าน้องเคย
มาดูกัน
จะดำก็ดำแต่
ดูแสงนะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ซันโยนะครับ PLC-XW300 นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดเลยนะครับตัวนี้ มาดูนะครับ มาดูทางด้านหน้านะครับคุณผู้ชม สุดยอดนะครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับสำหรับเจ้าซันโย 3,000 ลูเมนนะครับ ให้แสงสว่างที่อิ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสุดยอดนะครับ ดูที่จอได้เลยขนาดฉายใส่กำแพงนะครับ นี่ครับสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีคลิปอะไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรบ้างนะครับ โอ้เพลงมีเยอะเลยนะครับในนี้ ดูคลิปเดี๋ยวดูคลิปอย่างอื่นนะครับ มาดูซิ มี student name ภาษาอังกฤษ มาดูคลิปของภาษาอังกฤษกันนี้ครับชัดเจนนะครับชัดเจนทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ เพลงอะไรเนี่ย คาราโอเกะไทยซอง ดูนะครับคุณผู้ชมดูความสว่าง ดูความคมชัดนะครับคุณผู้ชมครับ ดูความสว่างดูความคมชัดนะครับ มาดูกันนะครับดูความสว่างดูความ คมชัดของ เจ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับของเจ้าซันโยโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมคลิป for training เดี๋ยวผมดูคลิปก่อนมีคลิปอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะครับคลิปของผมเองก็มีนะครับคลิปของผมเองดูนี่แหละ คลิปของผมเองนะครับอันนี้ คลิปที่ผมออกทีวีเองนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเจาะใจครับวันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยคำถามถามท่านผู้ชมครับถามว่าถ้าคุณมีความพยายาม
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสุดยอดนะครับคุณผู้ชม
ความพยายามจะนำพาคุณชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จได้ขนาดไหน
นี่ครับ
ลองคิดแล้วเก็บคำตอบไว้ในใจนะครับแล้วฟังเรื่องราวของแขกรับเชิญในวันนี้ความพยายามสามารถพามนุษย์ไปสู่ความสำเร็จได้
สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูชั่วโมงกันนะครับ มาดูชั่วโมงกัน
ขนาดไหน แขกรับเชิญของเราเป็น
เดี๋ยวมาดูชั่วโมง
อดีตมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์
นี่ครับข้อมูลนะครับมาดู
จริงๆแล้วชีวิตก็คือเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเข้ามาทำงานหากินในกรุงเทพ
ใช้ไป 555 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นหนุ่มโรงงานเป็นวินมอเตอร์ไซค์แต่ด้วยความใฝ่รู้อยากพัฒนาตัวเองเขาฝึกภาษาอังกฤษ
นี่ครับ ดูกันนะครับตรงนี้ นี่ครับ
จนสามารถพูดกับชาวต่างชาติได้เขาใช้โลกโซเชียลในการทำมาหากินช่วยเหลือการทำงานของเขาเขาไปเรียนต่อจากเดิมป
นี่ครับ
.6 ไปจนถึงม
นี่ครับ
.6 ไปจนถึงปริญญาตรี
มาดูกันนะครับซันโยนะครับ PLC-XW300 นะ
วันนี้เขากลายเป็นคุณครูพิเศษสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนที่จังหวัดบ้านเกิดครับเขาคือคุณเดชชาติพวงเกตครับ
นี่ครับ นี่ครับ มาดูตัวเองออกทีวีหน่อยครับ
ถ้าเรียกตามนักเรียนของคุณครูต้องเรียกว่าคุณครูเดชชาติ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นคุณครูได้นานขนาดไหนยังไงครับ
ใช่ครับ เพิ่งเป็นคุณครูได้1 เดือนเศษๆครับ
นี่ผมปรับนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยสอนที่โรงเรียนอะไรครับ
นี่ครับ
สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านสโหนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
นี่ครับ สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ
สอนวิชาอะไรครับ
สอนวิชาภาษาอังกฤษครับ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับ
ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสอน ให้นักเรียนพูดได้เลยครับให้นักเรียน